เนี่ยมาเด้อไปเก็บเห็ดกันพี่น้องนี่เลยจ้ะนี่แหละนั่งรถส่วนตัวมีคนขับให้พอคนนั้นเพิ่นปิดปากของย่างแบบโอ้โหไปเก็บเห็ดกันจ้าเก้าสิบสองวราพรสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องจ้า มาเลาะป่าอีกแล้วมื้อนี้จ้ะ มาเลาะหาเก็บเห็ดเอ่อ pied mouton พี่น้อง อยู่ในป่านี่แหละอืมอยู่ในป่านี่นะจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเราไปย่างหากันเนาะพี่น้องเนาะคุณพินิจก็เข้าไปทางในอีกแล้ว <laughs> เห็นย่างเห็นขาแวบๆฟ้าวหลาย เพิ่นเคยเพิ่นเคยได้เห็ดอั่นอยู่หม้องหั้นเพิ่นก็เลยไปหม้องเก่าพี่น้อง เดี๋ยวเราตามไปเบิ่งเนาะว่าสิได้บ่มื้อนี้สิพ้อบ่ไปพ้อเห็ดเอ่อ pied mouton พี่น้องพ้อเห็ด pied mouton อีกแล้ว ทางยาวเป็นเป็นทางยาวอีกแล้ว โอ้ดอกนี้สวย
พุ่นอยู่ทางพุ่นพุ่นอ่ะ
พุ่นน่ะ
เป็นหมู่อยู่
โอ้แสดงว่าอยู่เวิ้งนี่ นี่อุ้ยดอกนี้สวยสวย เอาเก็บ
พี่พี่ให้พี่มา
เบิ่งเด้อพี่น้องจ้ะโอ้ยมื้อนี้เจออีกแล้วหนึ่งหมู่
นี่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 
เออหลายแห้งมื้อนี้มีแต่ดอกสวยๆอยู่ในเวิ้งนี่เอาเก็บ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 เลย
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บเลย เก็บเลยค่ะ
ดอกกำลังงามเลย
ดอกกำลังสวยกลุ่มนี้อืม
เอา เอาเก็บเห็ดก่อนเด้อเก็บเห็ดกันเด้อดอกน้อยๆพะนะ
อืม
มือรุ่นจื้อไว้มาเอานี่โลด
อ่ะคุณเด้อวัยรุ่นจื้อไว้
มันมีดอกน้อยหลายอยู่
มีอยู่มื้อมื้อนั้นหนูย่างมาแถวนี้แล้วหนูว่าอืม
เห็นบ่แต่ว่าบ่เห็นแม่นบ่
อุ้ยเห็นอยู่สองดอกสามดอก ที่ได้ไปนะ นั่นดอกหนึ่งอยู่ใต้ใต้ไม้นี่นี่นี่
แคนแลนแคนแลนโอ้ยบางเนี่ยดอกน้อยมันเต็มเลย
เด้อเออ เออ มื้อหน้ามาใหม่เขาวิดีโอวิดีโอมันเต็มติมันก็หลุดอืมมันก็ธรรมดาแหล้วเนาะเพราะว่าเคยเก็บหม้องใดก็เก็บหม้องหั้น พุ่นนะฟังนั่นฟังนั่น
โอ้ถ้ามันยางเขาในบ่ได้เด้นี่
บ่
สองดอกนี่
บ่แม่นยางเตะทีนั่น
สิคืออยู่
มันหนูเตะมันว่าเราจะเหยียบมันเด้อ มันห้อยเตะแล้วนี่แม่นอยู่ ห้อยเตะมันแล้ว ดอกหนึ่ง
มันน้อยๆนี่ก็เอามันได้ลมแล้ว
เออมันลมแล้วดิจ้ะ นั่นแหละ
เบิดแล้วอัน
หมดแล้ว โอเคไปต่อ ยางมาจากว่าจะโคก มาพอตั้งโกดโจดยุ่น ข้างทางพี่น้องเบิ่งด้วยถนน นี่ถนนนี่นี่ แต่ว่ามันเป็น เห็ดเสพโอ้ยยุงกัดนาง ยุงกัดนางเซฟดำมันเลยมั้งนี่ งัดค่ะงัด โอ้สวย วันนี้ก็สวยเหมือนเดิมค่ะ สวยเหมือนเดิมค่ะวันนี้ ข้างถนนเลยจ้ะพี่น้องจ้า อ่ะ คุณพี่นิดเป็นคนเจอวราพรเป็นคนเก็บ ปาดขาอะไรทีนี้ อยู่ดอกเดียวตะโปะอยู่ โอ้ มีผู้ใดมาเก็บเอาตี นี่
ก็คือห้อยคนมายางอยู่คือบ่มีคนเก็บ
นี่ โอ้เนาะเอาเก็บ งามอยู่ดอกเอากลับไป
อย่างสวยเลยค่ะ สวยเหมือนคนถ่ายเลย
อืม สวยเหมือนคนตัดเลยค่ะ
อื ม
คุณนะ อุ้ย ขัดเนาะ
บิชูบิชู
มิซู love you love you เพิ่นมื้อนี้เพิ่น love เห็ด เพราะเห็ดบ่ค่อยมีเพิ่นเลย love มัน คุณพินิจเจอเห็ดเซฟอีกแล้ว พุ่นวราพรเหลียวไปเห็นตุ๊ปุ๊อยู่ กำลังตุ๊ปุ๊อยู่เลยค่ะ อุ้ย
ตุ๊เลยตุ๊ปุ๊เลย
ตุ๊ปุ๊เลยพี่น้องจ๋า โอ้ย โอ้ยดอกนั่นมีแต่ขา <laughs> เลยดอกนี้เลยได้ดอกนี้ตุ๊ปุ๊เลยค่ะเอาเก็บค่ะเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเก็บละ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด สวยงามพุ่น คุณเจอมันอยู่พุ่นเอา เอาไป Confirm แล้วแหละขาไม่เน่า
โอ้ยงามแท้
อืม หาหมูหาหมู
ตัวนี้แม่เน่า
เนี่ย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 เบิ่งดูนี่
เห็น อุ้ยขาบ่เน่านะจุ๋ม
นั่นขานว่าเน่าปาดแล้วแน่นติ๊กเลยจ้ะ
เนียนติ๊กเลย ย่างสวยย่างสวย
น่ะน่ะ ยังสวยงามเลยค่ะ แน่นติ๊กเลย สวยเหมือนคนเก็บมันแหละค่ะ เฮ้ยขานี้แน่นติ๊กเลยจ้ะพี่ขาเนี่ย เนี่ย ดูสิ พออีกแล้วเห็ดหมวก แดงหมวกส้มเนี่ยบานเพอเวอร์อยู่พี่น้อง เบาดอกจ้ะ มื้อนี้ก็พอดอกบักใหญ่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอารถจ้ะ ใหญ่บ่ อ้า บ่เอาอีกแล้วแก่แล้วค่ะ มื้อนี้วราพรมาเข้าป่าพี่น้อง คนหลายหลายมึงอยู่พุ่นน่ะ ทั้งอยู่ทางหลัง เลยบ่ได้เห็ดจ้ามื้อนี้ หมู่เพิ่นก็ได้เห็ดผู้ละอันกระตาพายเซคือกัน เพิ่นเก็บแล้วก็ พอพ่อเขาเจ้ายืน ทางออก เพิ่นได้ผู้ผู้ละกระตาถือออกมา พวกวราพรมื้อนี้บ่ได้เฮ็ด สังเกตที่ถุงพินิจมือนี่เบาแว่งเบาแว่ง ยางเบิ่งเบิ่งยางกับทรงยางเร็ว โอ้ย ก็ได้อยู่ดอกพี่น้องจ้าก็ได้คนละผัดอยู่ ได้ออกกำลังกายก็เอามื้อนี้ เนาะ ฝากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ที่เขามาเบิ่งคลิปวิดีโอนี้ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่แหละป่าเห็ดพวกวราพร สวัสดีค่ะ